ตกร่องน้ำเลย ตัดต่อซูโม่ครับ ตกร่องน้ำเลย เลี้ยวไม่พ้นครับ แคบ มันเกียร์ ล้อหน้าลอยเลย โอ้ พาวเวอร์นั่นนี่ ไม่ใช่พาวเวอร์นั่นนี่ เล่นท่ายากเลย
เยอะยังไงเลยวะ
เต็มที่เลย พอมีโซ่ไหม มีจวะ อันจะจวะโม โยโมน้อย อ่า นุเตียงกับมุของ น้อย รถหกล้อเตียงกับมุมาคันท้อง บ้านเวียกันทำผ้าเลยนะบ้าน แม็กมี โซ่มี แม็กโซ่มี ครับผม ครับ อันนี้อีก 10 บาท เอ้า อย่าเบียบ เอ้า ครับผม เนี่ย 10 บาทเนี่ย แบบหน้า แบบหน้า
อันนี้จะบอกวิธีก่อน เฮ้ย เฮ้ย ให้รถเนี่ย รถไถเนี่ย ดึงกระบะไว้แล้วยกดัม รถไถมาตรงนี้ แล้วยกดัม
อ๋อ
พอยกดัมเสร็จมันจะเบา แล้วดินนั้นค่อยดันออกมา
อ๋อ ถ้าเอาดินออกได้เลยครับ ยกได้เลย ตอนนี้ก็ยกได้
ยกได้ยกเลย ไม่ต้องรออะไร เพราะว่าไม่งั้นมัน
ไปลองดูก่อน ลองดูก่อนสักนิดหนึ่ง
ลอง
M6040 มาดันตูด โอ้ ลอยเลย กันมาคัดบานนะ กันมาคัดไว้เนี่ย ตะโก กุตะโกไอ้นี่ย้ายไปทำไอ้นั่นแล้ว ขยะแล้ว โอ้ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ โอ้ รถแรง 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 โอ้ นี่ครับ แตกหมดเลย เละหมดเลย
ไม่เป็นไรเลย
อะไรนะ
มียางฉีกไหมดูดิ
ไม่ ไม่ อันนี้มันยุบเลยจิม อันนี้มันยุบไป โอ้ สวยงาม สวยงาม พี่แม็ก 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 โอ้
ชัดเจน ชัดเจน
พี่แม็ก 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 ยอด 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 ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม พี่แม็ก
รอบเดียวจบ
รอบเดียวจบเลยเนาะพี่แม็กเนาะ โอ้ กว่าจะได้สตังค์ตัดดินเนาะ โอ้ รอจนมืดเลยครับ โอ้ ขึ้น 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 เล่นจนมืดเลยครับ เสี่ยต่อตกท่อครับ พอ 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 ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ